แล้วผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว OPPO A16 นั่นเองนะครับในปี 2024 นั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆก่อนละกันนะผมนะซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ความละเอียด HD เท่านั้นเองนะครับนะ 1600 คูณ 720 พิกเซลนะฮะ PPI อยู่ที่ 269 ppi นั่นเองนะครับนะแล้วก็ตัวนี้เป็นจอ IPS LCD 24 บิต 16 ล้านสีนั่นเองนะฮะแล้วก็เครื่องนี้นะครับหน่วยความจำอยู่ที่ 64 กิกนะครับแล้วก็ตัวเป็นแรม 4 นั่นเองนะครับเครื่องนี้นะเครื่องที่ผมได้มานะแต่ว่ามันจะมีตัวแบบแรม 3 ROM 32 ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ micro SD card ได้สูงสุดที่ 256 กิกเท่านั้นนะฮะแล้วตัวนี้นะครับ Android เวอร์ชัน11 นั่นเองนะครับแล้วก็ Color เวอร์ชัน11.1 นั่นเองนะฮะตัวนี้นะฮะก็จะเป็น CPU Helio G35 นั่นเองนะครับความเร็วอยู่ที่ 2.3 GHz นะครับของ MediaTek นั่นเองนะฮะส่วนกล้องหลังนะผมนะกล้องหลังมีอยู่ 3 ตัวนะครับความละเอียด main หลักอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับแล้วก็เลนส์ตัวที่ 2 นะครับเป็นเลนส์ depth sensor นะความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เลนส์ macro อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลอีกเช่นกันนะฮะกล้องหน้านะฮะตัวนี้อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 นั่นเองนะครับนะโอเคเรามาถึงเรื่องกล้องกันเลยดีกว่านะผมนะซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยก็ภาพเนี่ยก็เอาจริงนะมันก็มีความแบบว่าตามราคานั่นแหละนะครับมันไม่ได้แพงมากเนาะก็แล้วก็งานวิดีโอนะครับตัวนี้ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับแล้วก็จะมี 720p นั่นเองนะครับนะแล้วก็กล้องหน้าก็เหมือนกันเลยฮะเหมือนกันเป๊ะๆนะครับก็คือ 1080p 30 frame rate เท่านั้นนะฮะคือสรุปได้ว่ากล้องหน้ากล้องหลังนะครับวิดีโอถ่ายได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate เท่านั้นเองนะครับนะแล้วก็ไม่มีเลนส์ ultra wide นะแล้วก็ macro นะครับ macro ในโหมดวิดีโอก็แล้วก็โหมด macro นะครับนะถ่ายได้เฉพาะรูปนั่นเองนะครับวิดีโอถ่ายไม่ได้นะฮะใกล้สุดประมาณ4เซนติเมตรนั่นเองนะครับ4เซนก็คือใกล้มากๆเลยนะฮะ แต่ว่าแสงอาจจะไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะฮะ และนี่ก็คือ UI Color OS เวอร์ชัน11 นั่นเองนะครับนะก็จะเป็น UI ประมาณนี้เลยนะครับนะซึ่งจริงๆอ่ะ UI เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยผมว่ามันดูแบบเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะอันนี้ก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่เนาะ ก็รอเขาอัปเดตไม่รู้ว่าจะมีอัปเดตไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าซื้อรุ่นใหม่ๆพวก A18 เนี้ยอาจจะได้แล้วนะฮะแล้วก็ลำโพงตัวนี้นะครับมีแค่ด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับเป็นลำโพง mono นั่นเองนะฮะแล้วก็ลำโพงตรงนี้ก็เป็นลำโพงสวนทางอะไรตามปกตินั่นเองนะครับผมนะข้างๆนะผมนะก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนั่นเองนะครับนะแล้วก็ข้างล่างก็จะมีไมโครโฟนนะครับแล้วก็ช่องรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับนะแล้วก็พอร์ต USB Type C นั่นเองนะฮะแล้วก็ส่วนด้านข้างนะผมนะก็จะเป็นปุ่ม power นั่นเองนะครับพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือนะครับนะfingerprint นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ด้านหลังนะมีกล้อง 3 ตัวมีแฟลช1อันนั่นเองนะฮะ ส่วนด้านบนไม่มีอะไรนะครับโล่งๆแล้วข้างหน้าก็มีเซ็นเซอร์วัดแสงนะครับตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์วัดแสงนะครับส่วนเรื่องงานวิดีโอนะครับนะก็ถ้าใช้จริงอ่ะก็ตามราคาเลยนะเพราะว่า งานวิดีโอเนี่ยมันก็ Oppo เขาไม่ได้ค่อยเน้นเท่าไหร่เนาะเขาจะเน้นไปทางรูปภาพมากกว่านะก็เลยอาจจะทำเรื่องวิดีโอได้อาจจะแบบว่าเฉยๆหน่อยอาจจะไม่ได้ดีเด่นอะไรมากแต่ว่า ก็ถ่ายได้นะครับก็เก็บ detail อะไรได้อยู่เนาะ แต่ความละเอียดก็ได้แค่นั้นแหละ ต้องเป็นรุ่นแบบเรือธงนิดนึงนะครับ ถึงจะได้แบบ 4K อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า 60 เฟรมนะครับ แต่จริงๆอ่ะ Oppo ไม่ค่อยทำ 60 เฟรมมันไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะแต่ว่าแบรนด์อย่าง vivo อ่ะ vivo นะครับ รุ่นกลางเนี่ยพวกแบบ V 23 V 29อะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ 60 เฟรม นะฮะถึงอาจจะไม่ได้ทุกเลนส์หรือว่าอาจจะไม่ได้แบบ ครบทุกเลนส์อะไรขนาดนั้นเหมือน iPhone อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ได้แบบสุดทุกทางอ่ะเออถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะนะ <laughs> งานวิดีโอโหดจริงนะครับ iPhone แต่ว่า Oppo ก็ประมาณนึงส่วน vivo ก็ อาจจะเน้นกล้องหน้านะครับเออวิดีโอกล้องหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Oppo ก็จะเป็นทางรูปไปเลยนะครับเออแล้วลืมบอกไปนะครับนะการ์ดจอตัวนี้เป็นรุ่นเดิมเลยฮะคือ Power VR GE 8320 นั่นเองนะครับเป็นการ์ดจอในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับนะใน rate ราคาที่แบบประหยัดนะฮะ <laughs> ใช้กันหลายรุ่นซะเหลือเกินนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวคร่าวๆของ OPPO A16 ในปี 2024 นั่นเองนะครับนะเอาจริงการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นใช้งานทั่วไปอ่ะคือว่าลื่นๆเลยเนาะเออแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะติดปัญหานะครับก็คือความจำเต็มนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ เอาจริงแนะนำทุกคนเลยนะครับนะถ้าเกิดใครจะซื้อมือถือนะครับ128 ขึ้นไปนะครับเออแนะนำขึ้นไปนะครับ 64 เนี่ยอาจจะพอได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้แอปพลิเคชันที่แบบว่าเก็บความจุเยอะๆนะครับเอออันนี้เอาแค่แอปพลิเคชันนะยังไม่รวมเกมนะครับ ถ้าเกมมีนี่ ก็อาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะฮะ อย่างไลน์เนี่ยก็เก็บเยอะเหมือนกันเนาะ เออไลน์ก็อาจจะต้องดูนิดนึงถ้าเกิดว่าใครที่ใช้เยอะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม